ก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวหน้ามนต์คนโคราชด้วยนะคะ สำหรับชายเสื้อนะคะ เราจะไม่ถักให้ดูนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ลายเดิมนะคะ เราจะ Copy แพทเดิมกับลายที่แล้วที่เราทำลงคลิปวิดีโอสำหรับเพื่อนๆท่านไหนชอบก็สามารถกดเข้าไปย้อนดูได้นะคะ ชื่อดอกทานตะวันประยุกต์ตอนทำระบายแขนค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้แพทนี้ละค่ะ มาทำชายกับระบายปลายแขนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนิดนึงค่ะ การขึ้นต้นเราจะใช้โซ่5หมดเลยนะคะ การขึ้นก็จะเหมือนกับตอนที่เราทำฐานกลีบที่จะขึ้นดอกต่อไปนี่แหละค่ะ ปักเหมือนเดิมค่ะ ดอกสุดท้ายเขาก็จะเด้งขึ้นเหมือนดอกนี้นะคะ เอ็กลงธรรมดา อันนี้ก็5ลงเหมือนเดิมค่ะ งัดไปด้านหลัง X นะคะ เราจะทำแบบนี้แถวที่1แถวที่2ก็เหมือนเดิมก็คือมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วให้ปักโซ่5เนี่ยค่ะทำเหมือนเดิมเหมือนที่เราจะขึ้นดอกต่อไปเลยนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้ว เราถึงจะมานั่งไล่ก๊อปปี้ตั้งแต่แถวนี้ขึ้นไปนะคะ เหมือนกันหมดทุกประการค่ะ ซึ่งขั้นตอนวิธีทำเราจะไม่สาธิตให้ดูในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเราทำไว้แล้วค่ะ ละเอียดแล้วให้เพื่อนๆไปกดย้อนดูนะคะ ถ้าชอบนะ แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะ ก็ปล่อยไว้เป็นชายตรงแบบนี้เลยไม่เป็นไรค่ะ ก็สวยดี เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะ เราก็ได้ถักงานจนมาถึงแถวสุดท้ายแล้วนะ ทีนี้ไอ้ตรงแถวสุดท้ายเนี่ย เราจะขมวดทำตุ่มไปด้วยเลย จะได้เซฟได้อีกแถวหนึ่งนะคะ เพราะว่าชายเนี่ยค่อนข้างจะบาน แล้วก็ถักนานค่ะ เราจะทำโซ่6นับลงมา4โซ่ค่ะ ปักลงไป แล้วก็ดึงผ่านแบบนี้ ถักต่อโซ่2แล้วก็ทำกลีบต่อไปได้เลยนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ กับงานที่เราเคยทำไว้ ทำ3ครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็รวบแบบนี้ค่ะ เราจะได้ปุ่มไปในตัวเลย โดยที่เราจะเซฟได้อีก1แถวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีก โซ่6ปักลงมานับ1 2 3 4ปักลงตรงโซ่ที่4แทงลงไป ดึงผ่าน ถักต่อโซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงช่องถัดไป ปลด1ปลด2ค้าง ทำ3รอบนะคะ พอได้แบบนี้ดึงรวบหมด พอถึงจุดเชื่อมแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขมวดปุ่มด้วยโซ่6ปักลงบนโซ่ที่4ดึงผ่าน ถักต่ออีก2แล้วก็เอามา X ลงบนนี้เลย จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะเราจะได้ปุ่มไปในตัวค่ะ ช่องถัดไปโซ่6แล้วก็ปักลงมา1 2 3 4ตรงที่4ปักลงมา โซ่4ดึงผ่าน ต่ออีก2โซ่แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงดอกถัดไปเลยนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง3รอบ แบบนี้แล้วก็ดึงผ่าน แบบนี้นะคะ เราก็ทำไปจนรอบจนจบค่ะ เราก็จะได้ระบายที่ย้วยๆบานๆแบบนี้นะคะซึ่งเราก็จะทำเหมือนกันที่ปลายแขนค่ะ สวัสดีค่ะมาต่อกันที่ EP ที่ 5 นะคะซึ่ง EP นี้เราจะทำการต่อเป็นแขนยาวนะคะอย่างที่บอกใครไม่ต้องการต่อเป็นแขนยาวก็สามารถทำเป็นแขนสั้นได้นะคะและถ้าใครไม่ต้องการใต้ท้องแขนก็ไม่ต้องต่อนะคะงานก็จะออกมาเป็นลักษณะที่บอกค่ะ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะมีหลายคนถามเลยมาหลังไมค์เนี่ยว่า ใส่ได้ไซส์เท่าไหร่นะคะก็อย่างที่บอกนะคะใส่ได้36ถึง38นะคะถ้าวางลงก็จะ36แต่ถ้าใส่แบบให้พอดีเลยก็จะ38นะคะ แล้วไหมที่เราใช้เนี่ยมันเป็นไหมที่แบบว่าถักออกมาแล้วสวยแล้วนุ่มนะคะไหม NR2 เส้น20นะคะ เนี่ยลายเขาก็จะเด่นชัด ส่วนคลิปนี้เราจะมาต่อแขนนะคะเราจะต่อออกมาประมาณถึงข้อศอกแล้วก็ทำระบายนะคะระบายเหมือนชายที่เราทำไปเนี่ย นะคะเหมือนลายเดิมที่เราเคยทำลายดอกทานตะวันประยุกต์นะคะใช้แพทเดียวกันนะคะ ใครไม่อยากต่อก็ไม่เป็นไรนะคะก็ปล่อยแบบนี้ก็สวยดีนะคะสวยไปอีกแบบ เราจะมาทำการต่อเส้นไหมเข้าไปนะคะซึ่งเราจะเริ่มงาน พลิกมาด้านหลังค่ะเราจะเริ่มงานตรง ลายด้านหลังนะคะ เราจะต่อไหมเข้าไปตรงนี้เพราะว่าลายเขาจะขึ้นเฉียงๆนะคะเพื่อนๆ ต่อไหมเข้าไปตรงนี้ค่ะ ดึงไหมขึ้นมาเหลือหางไหมไว้ประมาณเล็กน้อยค่ะถักไปโซ่5 1 2 3 4 5การขึ้นงานก็ใช้โซ่5นำร่องหมดเลยเนาะ ก็เหมือนเดิมทำร่องก็คือปัก 1 2 3 4 5แล้วก็ปักแทง 1 2 3 4 5นี่ค่ะ แถวหนึ่งแถวที่สองนี่โซ่ห้าหมดเลยนะคะ นี่ให้เราทำไปจนจบนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะติดมาร์กตรงจุดเริ่มต้นจะได้ไม่ลืมค่ะ เราได้เริ่มต่อจากชิ้นหลังนะคะ จุดตรงนี้แล้วก็ติดมาร์กถักโซ่ห้าวนมาเรื่อยๆจนมาถึงช่วงนี้ของฝั่งด้านหน้า ก่อนขึ้นใต้วงแขนที่ว่า12ห่วงต่อมาตรงเนี้ย เราจะเก็บช่วงนี้ให้มันกลืนกันนะคะ โซ่ห้าเสร็จแล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแทงลงไปตรงกีบตรงนี้เลยนะ ปลดหนึ่งครั้งไว้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปักลงไปในห่วงแรก ปลดหนึ่งรวบหมด ตรงจุดโค้งเราจะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ห้าธรรมดา 1 2 3 4 5อันนี้จุดใต้วงแขนแล้วนะ ให้เว้นหนึ่งห่วง ปักลงห่วงถัดไป X ลงเลย 1 2 3 4 5เว้นหนึ่ง ปักลงห่วงถัดไป 1 2 3 4 5เว้นหนึ่ง ปักลงห่วงถัดไป 1 2 3 4 5เว้นหนึ่ง ลงห่วงถัดไป 1 2 3 4 5เว้นหนึ่ง พอมาถึงอีกฝั่งของตรงนี้จุดนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมกับฝั่งนี้เลย ก็โซ่ห้าแล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปักลงหลักนี้เลยค่ะ ปลดหนึ่งครั้งไว้ พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง แทงตรงนี้นะคะ ดอกตรงเนี้ย ดึงรวบ ใต้ท้องแขนก็จะได้1 2 3 4 5 6ใต้ท้องแขนจะได้6ห่วงนะคะ อีกหนึ่งกีบก็จะลงตรงนี้ แทง นี่ค่ะ ถึงจบงานก็โซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งปักลงโซ่เดียวกันกับที่เราขึ้นงาน นี้ขึ้นแถวที่สองด้วยโซ่ห้า X ลงห่วงถัดไป ตัวมาร์กก็เลื่อนขึ้นมาได้นะคะ แถวที่สองก็โซ่ห้าวนรอบเลย คือเราจะก๊อปปี้งานที่เราเคยถักมานะคะ มันจะลายเดียวกันทั้งตัวนะคะ โซ่ 5x ลงห่วงถัดไป โซ่ 5x ก็ให้เราทำโซ่ 5x วนรอบแขนปกตินะคะ วนรอบเลยทีนี้ จนมาถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงจุดจบงานตรงนี้ค่ะ เราก็จะจบงานด้วยโซ่ 2 พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วก็ปักลงตรงจุดเริ่มต้น ปลด 1 ปลด 2 จบแถวที่ 2 เราจะขึ้นแถวที่ 3 ก็ copy งานได้เลยค่ะ ก็คือ F 3 หลักลงในห่วง 1 2 3 คั่นด้วยโซ่ 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ F 3 หลักลงในห่วงเดิม 1 2 3 แล้วก็ X ลงห่วงถัดไป เลื่อนตัวมาร์คขึ้นมา ตรงนี้ แถวที่ 3 นะคะ ต่อไปก็โซ่ 5 2 ห่วง 1 2 3 4 5 ครั้งที่ 1 1 2 3 4 5 X ลงห่วงที่ 2 คั่นแบบนี้นะคะ โซ่ 5 2 ห่วง ต่อไปดอกก็จะขึ้นตรงนี้ ก็ทำตามแบบนี้ได้เลย F 3 หลัก คั่นด้วยโซ่ 5 ก็จะทำแบบเดิมนะคะ X ลงไป ห่วงที่ 2 เนี่ยค่ะ เราก็จะถักเหมือนเดิมวนรอบแขนนะคะ วนรอบแขนปกติเลย จนมาถึงจุดเริ่มต้นค่ะ แถวที่ 3 นะคะ เราได้ถักเวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น สังเกตได้ว่าแถวที่ 3 เนี่ยเขาจะคั่นด้วยโซ่ 5 2 ห่วงตลอดนะคะ พอมาถึงจุดเริ่มต้นตรงเนี้ย ถ้าเราถักปกติปิดงานปกติมันจะกลายเป็น 3 ห่วงทันที ซึ่งมันจะไม่ลงตัว ซึ่งในแถวนี้เราจะมาพลิกแพลงเอานะคะ ไม่เรียกว่าขี้โกงเนาะ <laughs> เพราะว่างานถักไม่มีอะไรตายตัวค่ะ ซึ่งถ้าเราถักไปตามลวดลายโดยไม่เว้น โดยไม่พลิกแพลงนะคะ ตรงเนี้ยมันจะใหญ่มากเลยตรงวงแขนเนี่ย เพราะว่าเราได้เพิ่มตรงช่วงใต้รักแร้แล้วไงคะ ทีนี้พอมาจบแถวที่ 3 เราจะไม่จบปกติเลยนะ เราจะปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละ แล้วให้เราเริ่มขึ้นกลีบแบบนี้เลย ก็คือ F ลงในห่วงเลยนะคะ F 3 หลัก แล้วก็โซ่ 3 X กลีบต่อไปก็โซ่ 3 F 3 หลัก จบด้วยโซ่3 x กลีบสุดท้าย โซ่3 F 3หลัก แล้วก็ x ลงห่วงต่อไปเลย แล้วก็เลื่อนมาร์คขึ้นมา ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ งานเขาก็จะลงตัวในแถวต่อไป ทีนี้เราก็ปกติเลย ถักปกติก็คือขั้นด้วยโซ่5ทีนี้ก็ถักตามปกติก็คือโซ่5 x x ลงห่วงถัดไปเลยค่ะ โซ่5 x ลงห่วงถัดไป แล้วก็ขึ้นกลีบตรงดอกนี้เลย X ลงห่วงถัดไป ขั้นด้วยโซ่5นี่นะคะ ได้2ดอก ทีนี้ก็ให้เราถักตามปกติไปจนถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบตรงนี้อีกครั้งค่ะ เราได้ถักแถวที่4เวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น ทีนี้เราจะจบงานตามปกติแล้วนะคะ โซ่2พันหัวเข็ม1ครั้ง ปักลงตรงโซ่ที่3ปลด1ปลด2เราจะจบงานตามปกติแล้วนะคะ แถวต่อไปก็นำร่องด้วยโซ่5แล้วก็ปักใต้ฐานกลีบเหมือนเดิม แทง ตรงนี้อีก1กลีบนะคะ เราก็จะขึ้นงานตามปกติค่ะ เราก็จะมาติดตัวมาร์กไอ้ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูงาน เสื้อตัวนี้นะคะ เราจะถักเป็นตรงออกมาเลยค่ะ ถึงข้อศอก พอถึงช่วงข้อศอกเราก็จะทำระบายแบบนี้นะคะ บานๆแบบนี้ ถ้าใครต้องการเป็นแขนกระบอกเลย ก็สามารถถักเป็นแขนยาวตรงออกมาเลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการเป็นแขนบานๆนะคะ ไม่ต้องเว้นตรงนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเว้นใต้รักแร้นะคะ ให้ถักตามลวดลาย เราก็จะได้ดอกเพิ่มตรงนี้ แขนเราก็จะเริ่มบานออกค่ะ นี่นะคะ อันนี้ให้ดูเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย ส่วนแถวต่อไปเราก็คงไม่ต้องสอนแล้วเนาะ เพราะว่าก็โซ่5นะคะ ปักใต้ฐานกีบทุกดอก เสร็จแล้วแถวที่2ก็โซ่5วนรอบ แล้วก็แถวที่3ของลายเราก็จะเริ่มขึ้นเหมือนเดิมค่ะ พอแถวที่4เราก็ทำกีบนะคะ ต่อไปจนความยาวตามต้องการนะคะ นี่นะคะ แขนที่เราต่อออกมา เราจะต่อออกมาเป็นจำนวน7แถวค่ะ จากใต้รักแร้ อันนี้คือก่อนนะคะ มันจะเป็นเว้าเห็นไหมคะ พอเราต่อแล้ว เราได้ดึงงานขึ้นมาทำอีกลายหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ คะ รอยตรงเว้าเนี่ยแบบเนี้ยมันก็จะหายไปใต้รักแร้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่คือใต้รักแร้ของเรา มันก็จะเป็นโหว่นิดนึงไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งก็จะขึ้นตรงนี้ นี่นะ ความยาวของเราเราก็จะถักต่อออกมาแค่7แถวนะคะ แล้วลองรีดดู เพราะว่าเราต้องการให้เพื่อนๆเห็นลายที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะจบที่7แถว เราจะทำระบายแบบนี้ต่อนะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะคะ วิธีทำตรงเนี้ยเราจะไม่สอนละเอียด เราจะสอนแค่ตอนขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนขึ้นเนี่ยเราจะทำโซ่5วนรอบเหมือนตอนที่ทำฐานดอกจะขึ้นดอกใหม่เนี่ย แล้วเราก็จะขึ้น F นะคะ ในทุกๆห่วง ห่วงละ5หลักนะคะ แล้วค่อยขึ้นงาน ส่วนรายละเอียดเราสอนไว้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ให้ไปกดดูเนาะ เพราะว่ามันละเอียดมากแล้วค่ะ เราไม่อยากสอนซ้ำๆ มันก็ลายเดิมๆนะคะ เดี๋ยวไปหากดดูเอาเนาะค่ะเนาะ ส่วนการขึ้นระบายแขนเราก็จะถักโซ่5ขึ้นงานเหมือนจะทำดอกปกตินี่ค่ะ โซ่5วนรอบ แทงไปด้านหลังเหมือนเดิม ปักลง นี่นะคะ แถวแรกก็จะให้ปักลงด้านหลังดอก เพื่อดอกสุดท้ายก็จะได้เด้งนะคะ แบบนี้ให้เราทำแบบนี้ไปโดยรอบวงแขนค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้ ถึงตอนจบแถวนะคะ ก็โซ่2พันหัวเข็ม1ครั้งมาปักลงจุดเริ่มต้นเหมือนเดิม ต่อไปก็ลายที่เราทำแล้วมาค่ะ ก็คือโซ่5วนรอบ โซ่ 5x นะคะ ลงวนรอบเลย ปักนะคะทำไปโดยรอบค่ะจนมาถึงจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมเราทำโซ่5วนรอบแถวที่2จนจบแล้วนะทีนี้เราจะเริ่มขึ้นลายระบายเลยนะคะก็เราจะทำ F 5หลักลงในทุกๆห่วงนะคะซึ่งเราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่1พันหัวเข็ม2ครั้งปักลงจุดเริ่มต้น ปลด1ปลด2ปลด3นี่นะคะเราจะขึ้นงาน โซ่3 F ลงไปอีก4ครั้งรวมกับโซ่3นี่ก็เป็น5หลักนะคะ
Is it
นี่นะคะจุดเริ่มต้นของเราก็ขยับตัวมาร์คขึ้นมา เราเริ่มงานตรงนี้ ทีนี้ห่วงต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะทำไอ้ F5 หลักวนรอบเลยโดยไม่มีโซ่ขั้นนะคะก็ตักลงไปช่องถัดไปได้เลย
Stop crying, mate. Stop crying. Me when
ให้เราทำแบบนี้นะคะบนทุกช่องจนมาถึงจุดเริ่มต้นค่ะถึงจุดเริ่มต้นก็ให้เรานับ1 2 3แล้วมาซีดึงผ่านกับจุดเริ่มต้นตรงโซ่3นี่นะต่อไปขึ้นแถวที่2ของระบาย โซ่3โซ่3นี่คือแทน F ขั้นด้วยโซ่2ก็เป็นโซ่5แล้วพันหัวเข็ม1ครั้ง ปัก F ลงนับ1 2 3ปักลงบนหลักที่3ของแถวที่แล้ว ขั้นด้วยโซ่2 F ลงกลางตรงนี้เลย ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็นับ1 2 3บนหลักที่3ขั้นด้วยโซ่2 F ลงตรงกลาง เราก็ทำแบบนี้ไปจนรอบนะคะ
I need to get some after breaking
นี่ค่ะ ตั้งแต่แถวนี้ต่อไปนะคะให้เรา Copy งานที่เราเคยถักมานะคะซึ่งเราจะแปะลิงก์ไว้ ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะให้เพื่อนๆไปกดดูได้เพราะว่ามันละเอียดมากแล้วแล้วแถวสุดท้ายเนี่ยเราจะทำ ขมวดปมไปในตัวเหมือนที่กล่าวมาข้างต้นคลิปนะคะก็อยากให้เพื่อนๆได้ถักเสื้อสวยๆใส่เองนะคะทำให้ดูแล้วก็ให้เปิดคลิปดูให้เข้าใจนะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูค่ะ